สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเรื่องราวเก่าแก่จากล้านนามาเล่า เรื่องของปู่แสะและย่าแสะ ยักษ์ที่คนเชียงใหม่โบราณ เชื่อว่ารักษาป่าน้ำปิงมาตั้งแต่แรกเริ่ม ตามตำนานของชาวลัวะ ชาวพื้นเมืองล้านนา ปู่แสะย่าแสะ เคยเป็นยักษ์กินคน แต่ถูกพระพุทธเจ้าสั่งให้ปรับเปลี่ยน พอไม่ได้กินคนก็ยังกินควายสัปดาห์ละหนึ่งตัว เพื่อรักษาคำสาบาน และปกปักป่าต้นน้ำดอยสุเทพ จนกลายเป็นเก้วผีหรือวิญญาณปกปัก ทุกปีจะมีพิธีเลี้ยงดง ไหว้บูชาด้วยควาย เพื่อให้ฝนมา พืชผักเจริญงอกงาม และหลั่งแม่น้ำไม่แห้งแล้ง หลายคนที่ไปชมพิธีเลี้ยงดง บอกว่าในช่วงพิธีมีความรู้สึกว่าป่ากระซิบ ลมหายใจของวิญญาณเดินผ่านมา ฟ้าแลบ ฟ้าแผดในบางครั้ง แม้จะเป็นค่ำคืนที่ไร้ลม ยิ่งตำนานนี้น่าสนใจ เพราะยังไม่มีใครถ่ายทอดให้คนทั่วไปฟังมาก มันไม่ใช่เรื่องผีทั่วไป แต่ผูกกับพิธีกรรม พื้นที่ป่าศักดิ์สิทธิ์ และความศรัทธาในธรรมชาติที่ลึกซึ้ง